สวัสดีครับนี่ก็เจอกับพี่ bank นะครับเช่นเคยนะครับในเนื้อหาของเคมีนะครับในส่วนของคอร์สนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับก็จะเป็นเรื่องของ O-NET นะครับด้วยเนื้อหาของวิชา O-NET เนี่ย ก็จะครอบคลุมนะก็จะเป็นพื้นฐานก็ไม่ลงลึกเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่น้องควรรู้นะครับแล้วก็เนื้อหาโดยส่วนใหญ่พี่เชื่อว่าจะเป็นลักษณะของ พื้นฐานเบื้องต้นแต่ก็จะมีลูกเล่นอ่าคือข้อสอบประเภทนี้ก็คือต้องใช้เวลาคิดนิดนึงมันจะไม่ยากทีเดียวนะฮะวันนี้ก็จะมา เราจะมาดูในเรื่องของข้อสอบ O-NET ปี ห้าสามนะในส่วนของวิชาเคมีที่ bank รับผิดชอบนะครับผมก็ก็ลองมาดูกันนะฮะส่วนใหญ่ในเรื่องช่วงปีแรกๆเช่นปี สี่เก้า สี่แปด หรือ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยจะเน้นไปที่อะตอมและตารางธาตุพันธะเคมีนิดหน่อยนะฮะสารชีวโมเลกุล แต่พอผ่านมา part หลังๆเช่น ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่อ่าเราก็จะเห็นว่าเขาจะเน้นหนักไปทางพวกพลังงานอ่าเราต้องอัปเดตนะ อะไรที่ข่าวสารนะตอนนี้น้องๆต้องดูข่าวนะครับเพราะว่าพี่เชื่อว่าอาจารย์ที่ไปออกข้อสอบเองก็ตามหรือว่า คนที่ออกข้อสอบเนี่ยเขาก็จะเอาเนื้อหาพวกนี้แหละมาออกข้อสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าข่าวสารพวกนี้อืมเราก็มีความสำคัญนะครับผมก็ส่วนใหญ่เรื่องหลังๆก็จะเป็นพวกปิโตรเคมีโพลิเมอร์อ่าพวกชีวิตประจำวันของเรานะครับน้องๆโอเคงั้นเรามาดูกันห้าสามนะ ในห้าสามเนี่ยในส่วนของเคมีจะเริ่มที่ข้อยี่สิบสี่นะฮะอ่าเปิดชีตตามเลยเริ่มที่ข้อยี่สิบสี่นะครับใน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 ข้อสอบจริงนะครับไปถึงข้อสามสิบหกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อสอบพี่ก็จะพิมพ์ข้อยี่สิบสี่นะฮะในชีตของน้องๆนะครับผม ก็ข้อแรกนะเป็นเรื่องของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนอ่า เขาถามว่า ไฮโดรคาร์บอนแบบอิ่มตัวในข้อใดมีจำนวนโครงสร้างที่เป็นไปได้ทั้งหมด เท่ากับจำนวนโครงสร้างที่เป็นไปได้ของ ซี สาม เอช แปด อ่า น้องๆก็งงละ โครงสร้างที่เป็นไปได้ทั้งหมดคืออะไรอ่าลองมาคิดตาม เขาจะเอาเขาจะเอาศัพท์อะไรพวกนี้มาหลอกน้องให้น้องงงนะแต่พอพูดถึงโครงสร้างถ้ามันเหมือนกันอย่างแรกที่เราต้องคิดคือไอโซเมอร์ถูกต้องไหมอ่าไอโซเมอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าไอโซเมอร์คืออะไรที่คำสำคัญอันนี้ที่น้องๆต้องรู้พอพูดถึงโครงสร้างของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเราก็นึกถึงคำว่าไอโซเมอร์ไอโซเมอร์ไอโซเมอร์อ่าก็คือสูตรโครงสร้างสูตรโมเลกุลเหมือนกันแต่ว่าสูตรโครงสร้างที่ต่างกันอ่าไอโซเมอร์นะฮะ อ่าไอโซเมอร์นะน้องๆ ตัว R ตัวเล็ก โอเค มาดูกันเขาให้มาเป็น ซี สาม เอช แปด ซี สาม เอช แปด เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ bank ถามก่อนว่า ซี สาม เอช แปด สูตรโมเลกุลของมันที่เราต้องรู้คือ เต็มที่สุดในโลกที่เราคิดไว้แล้วก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองใช่ไหม ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง อันนี้คืออะไรเอ่ย แอลเคนอันนี้คือแอลเคน แอลเคน แอลเคนอันนี้คือแอลเคนเดี๋ยวขอลบอันนี้แล้วกันนะฮะแป๊บหนึ่ง นี่คือแอลเคนนะแอลเคน แอลเคนแอลเคนคู่กับแอลคีน แอลคีนคือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น อ่า แอลไคต่อไปแอลไค K อ่าแอลไคคือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสองอ่าอันนี้น้องๆต้องรู้นะฮะรู้มาก่อนนะฮะ นี่คือเต็มที่สุดในโลกแล้วของเราคือแอลเคนแอลเคนคือพันธะ พันธะเดี่ยวอ่าพันธะเดี่ยวก็คือจะเขียนลักษณะนี้พันธะเดี่ยวพันธะคู่ก็สองตัวอ่าพันธะสามนะฮะอ่าแล้วสูตร โจทย์ข้อสอบที่เขาให้มาคือ ซี สาม เอช แปด ซี สาม เอช แปด ซี สาม เอช แปด ของเราเพราะฉะนั้น ซี สาม เอช แปด ของเราเป็นอะไรเอ่ย เป็นแอลเคนแอลคีนแอลไค เพราะฉะนั้นเนี่ย ซี สาม เอช แปด ของเรา คูณสอง N สาม สอง หกบวกสองเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีของเราคือแอลเคนนะฮะแอลเคนอ่า แอลเคนเพราะฉะนั้นพันธะที่เราได้ก็จะเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด พันธะที่ได้ก็จะเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะฮะ เรามาเขียนโครงสร้างกันโครงสร้าง ซี สาม เอช แปด โครงสร้างที่ได้อ่าก็จะมี C คาร์บอนอะตอมสามตัวนะฮะ คาร์บอนอะตอมมีสี่แขนถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นปึ๊บปึ๊บ เป็นพันธะเดี่ยวนะฮะ เดี๋ยวพี่ bank ขอลบแอลเคนก่อน อ่า ไฮโดรเจนอะตอม ไฮโดรเจนอะตอม อ่าไฮโดรเจนอะตอมเรามาเช็คดู C สามตัวหนึ่ง สอง สามอ่าถูกต้อง H แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่า เพราะฉะนั้น โครงสร้างของไอโซเมอร์ของมันเนี่ยก็จะต้องมีตัวเดียวเพราะว่ามันไม่สามารถหักหรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรของมันได้เพราะฉะนั้นไอโซเมอร์ของมันก็คือหนึ่งนะตัวนี้ก็คือตีตีต่างว่ารูปแบบของมันมีแค่หนึ่งตัวนะครับแต่ถ้าสมมุติพี่ bank มีตัวนี้ อ่าคลอรีนคลอรีน คลอรีนเกาะที่นี่ ก็คือพี่พี่ bank ถามมาอีกตัวหนึ่งอ่ะอย่างนี้ อ่าเหมือนกันไหมสองตัวนี้ เหมือนกันไหมอ่ะเปลี่ยนนี้ก่อนเราจะได้เห็นภาพ เกาะตัวท้ายกับตัวกลาง สูตรโมเลกุลที่เราเขียนเนี่ยจะเหมือนกันแต่สูตรโครงสร้างเห็นไหมคลอรีนเกาะคนละตัวคือต่างกันเพราะฉะนั้นอย่างนี้เขาถึงเรียกว่าไอโซเมอร์นะฮะน้องๆอ่าแต่อย่างกรณีนี้คือมันเหมือนกันทั้งหมดเราจะหักรูปบิดยังไงก็คือเป็นโครงสร้างเดิมอ่ามาดู choice มาดู choice เขาให้อะไรมาเขาให้ ซี สอง เอช หก ซี สี่ เอช สิบ ซี ห้า เอช สิบสอง อ่ะน้องๆวงเล็บวงเล็บไว้ข้างหลังว่าเอ้ยมันเป็นแอลคีน แอลเคน แอลไคน์อ่ะลองลองดูนะลองดูตัวแรกเป็นแอลคีน แอลเคน แอลไคน์อ่า ตัวแรก เป็นแอลเคนเป็นแอลเคนหมดทุกตัวเลยใช่ไหมฮะเพราะว่า ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองอ่าเพราะว่าเข้าสูตรนี้นะฮะเพราะฉะนั้นทุกตัวเป็นแอลเคนเพราะฉะนั้นทุกตัวก็คือพันธะเดี่ยวถูกต้องไหมมาเขียนโครงสร้างกันนะ อันนี้ของเรานะ ซี สาม เอช แปด นะบางโน้ตบัง อ่าตัวแรกตัวแรก ตัวแรกเขาเป็น ซี สอง เอช หก ซี สอง เอช หก ก็ C อย่างงี้ปึ๊บ ปึ๊บอ่า เขียนแขนด้วยตึ๊บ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 อ่า ไฮโดรเจนอะตอมหกตัว อ่าโอเคนะ ซี สอง เอช หก นะ ต่อมามาเป็น ซี สี่ เอช สิบ ซี สี่ เอช สิบ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าก็ไฮโดรเจนไฮโดรเจนอันนี้อันนี้เดี๋ยวพี่ bank ไม่ขอเขียนนะก็รู้ไว้ว่าอันนี้คือไฮโดรเจนไฮโดรเจนนะฮะอ่าไฮโดรเจนไฮโดรเจน โอเค โอเคต่อมาข้อข้อสามคือ ซี ห้า เอช สิบสอง ซี ห้า เอช สิบสอง นะฮะ ก็ห้า สามตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่า ซี ห้า เอช สิบสอง ก็คือ มี มี H อะตอมสิบสองตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อสังเกตก็คือว่าทุกตัว เป็นแอลเคนหมดเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันไม่มีตัวอะไรคือมันหักมุมยังไงก็เป็นโครงสร้างเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ bank ก็อยากให้น้องๆเวลาทำข้อสอบ คิดตาม เราดูข้อสอบก่อนเราเราอ่านคร่าวๆก่อนถ้ามานั่งเขียนสูตรโครงสร้างอย่างเงี้ยข้อนี้เราทำเต็มที่เลยให้ทำแค่หนึ่งนาที เรามองก่อนเราดูสูตรโครงสร้างว่า เอ๊ะตัวไหนคือ แอลเคน แอลคีน แอลไคน์ แล้วเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดู choice ข้อสี่เขาบอกมีคำตอบถูกมากกว่าหนึ่งข้อเพราะฉะนั้น น้องก็ควรจะ คิดตามว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามที่ถูกมากกว่าหนึ่งหรือเปล่าเราก็มาดูเอ๊ะโครงสร้างที่โจทย์เขาให้มาเป็นแอลคีนแอลเคนเพราะฉะนั้นเราก็มาดูแต่ละตัวแอลเคนมันเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นแนวโน้มที่มันจะเป็นไปได้นะฮะมันก็มีสูงถูกต้องไหม อ่าเราก็มาเลือกทำทีละตัว แล้วก็มาโฟกัสไปสมมุติถ้าข้อสอบให้เป็นแอลไคแอลไคแอลคีนอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าเอ๊ะเราก็มาทำแอลคีนก่อนเหมือนกับเราเลือกที่จะทำไปก่อนว่าอันไหนมันดูแบบเข้ากับโจทย์ที่เราต้องการจะทำอ่าเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อตอบคำตอบข้อนี้ก็คือข้อสี่คือมีคำตอบที่ถูกมากกว่าหนึ่งข้ออ่าเวลาทำก็คือตั้งสติแล้วก็คิดคิดตามดูจากคำตอบของเราดูจากโจทย์ว่าเอ๊ะมัน match กันไหมอันไหนที่มันค่อนข้าง match กันโอเคเราก็มาเลือกทำข้อนั้นก่อนไม่ใช่เราโชว์เท่อ่าทำทุกข้อเลยเสียเวลานะฮะน้องๆโอเค ต่อมาข้อสองอ่าข้อสองข้อสองเป็นเรื่องของปิโตรเลียมอ่าข้อสองเป็นเรื่องของปิโตรเลียมนะฮะน้องๆเขาถามว่าถ้าผสมน้ำมันเบนซีนที่มีค่าออกเทนเท่ากับแปดสิบ มีค่าออกเทนเท่ากับแปดสิบนะ แล้วเขาถามว่า เขาบอกถ้าผสมน้ำมันเบนซีนที่มีออกเทนเท่ากับแปดสิบกับไอโซออกเทนกับ กับอัตราส่วนสามต่อหนึ่งจะทำให้ได้เบนซินที่มีค่าออกเทนเท่าไหร่ ถ้าคนอ่านผ่านๆจะงงมากโดยคำถามนะพี่ว่า งั้นเรามารู้จักคำว่าออกเทนก่อนออกเทนคืออะไรไอโซออกเทนคืออะไรเลขออกเทนคืออะไรก่อนน้องๆจะทำข้อสอบข้อนี้น้องๆต้องรู้สามคำนี้ก่อนน้องถามตัวเองว่าน้องรู้หรือยังอ่าถ้าเรายังไม่รู้เราต้องไปเตรียมตัวแล้วเราต้องไปอ่านหนังสือต้องไปเตรียมสอบอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าดูคอร์สพี่ bank O-NET ของ Hero Tutor ก็ได้เพราะว่า จะมีเนื้อหาของ O-NET เนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์เลยอ่าโฆษณานิดนึง <laughs> โอเคมาดูมาดูกันต่อมาดูกันต่อ เพราะฉะนั้นอ่าน้องๆถามตัวเองว่าเลขออกเทนคืออะไรอ่ารู้หรือเปล่าว่าเลขออกเทนคืออะไร ก่อนอื่นเนี่ยที่จะทำข้อสอบข้อนี้อ่าน้องๆต้องมารู้จักกับคำเลขออกเทนก่อนเลขออกเทนคืออะไรไอโซออกเทนคืออะไร ถ้าน้องรู้คำตอบพวกนี้น้องๆจะทำได้ง่ายๆนะฮะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลขออกเทนเลขออกเทนเลขออกเทนคืออะไรเคยได้ยินไหมเบนซินเก้าสิบเอ็ดเบนซินเก้าสิบห้าอ่าน้องๆมาดูเบนซินเก้าสิบเอ็ดเบนซินเก้าโซฮอลเก้าสิบเอ็ดเต็มถังครับโซโซฮอลเก้าสิบห้าเต็มถังน้องมาดูว่าที่คุณพ่อคุณแม่น้องๆไปเติมน้ำมันเนี่ยมันมีความหมายยังไงเลขออกเทน เลขออกเทนคือค่าแสดงร้อยละโดยมวลของไอโซออกเทนในของผสมระหว่างไอโซออกเทนและเฮปเทนโอเคอันนี้เป็นคำจำกัดความของเลขออกเทนแต่น้องๆอาจจะงง ก็คือพี่ก็สรุปสั้นๆว่าเลขออกเทนของเราเนี่ย บอกคุณภาพน้ำมันเบนซีนในรถยนต์เอาใหม่นะเลขออกเทนบอกคุณภาพน้ำมันเบนซีนในรถยนต์โอเค เพราะฉะนั้น เมื่อเราดู paragraph นี้เขาบอกว่าไอโซออกเทนเขาบอกร้อยละของไอโซออกเทน ผสมระหว่างเฮปเทน เพราะฉะนั้นไอโซออกเทนนี่คือสูตรโครงสร้างของมัน เวลาน้ำมันของเราเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบองค์ประกอบของไอโซออกเทนไอโซออกเทนเนี่ยในทางพวกขับรถยนต์เขาพูดถึงการเผาไหม้นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีไอโซออกเทนเยอะๆ หรือว่าไอโซออกเทนมาก ก็จะดีให้เอาไอโซออกเทนของเราเป็นพระเอกแล้วกันนะในกรณีนี้เป็นพระเอกนะ แต่อย่าลืมว่าเลขออกเทนบอกคุณภาพของน้ำมันเบนซีนนะฮะ บอกเบนซีนนะ เบนซีนนะ ไอโซออกเทนเป็นพระเอก ส่วนเฮปเทนเนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนของมัน เฮปเทนก็จะเป็นผู้ร้าย อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าน้องๆอยากให้รถน้องๆเผาไหม้ดีขับเร็วๆ โอ้ เครื่องยนต์สะอาดอะไรอย่างงี้ น้องๆก็ต้องให้ไอโซออกเทนมีค่าที่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าเบนเบนซิน เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า อ่า เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า เนี่ย อ่า ก็แสดงโดยร้อยละของไอโซออกเทนนะฮะ เช่น เขาบอกว่า เบนซิน เก้าสิบเอ็ด ก็แสดงว่ามีเลขมีเลขออกเทนของไอโซออกเทนของเรา เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โดยร้อยละโดยมวล อ่า หรือ เบนซิน เก้าสิบห้า ก็คือมีไอโซออกเทน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยโดยมวลโดยประมาณนะฮะ อันนี้คือคร่าวๆนะฮะ อันนี้คือบอกคุณภาพของน้ำมันเบนซีนนะ โอเค ส่วนส่วน ถ้าเป็นดีเซลล่ะ เออ ดีเซล ดีเซล เขาจะใช้เลขอะไรนะฮะ บอกคนละแบบนะ คนละแบบ เพราะว่าสารเนี่ยมันคนละตัวกันนะฮะ ถ้าเป็นดีเซล ถ้าเป็นดีเซลใช้อะไร ถ้าเป็นดีเซลในกรณีของเราเนี่ย จะใช้ เลข ซีเทน เหมือนกัน ก็คือจะมีสารสองตัวเหมือนกัน ก็คือเป็นเลข ซีเทน เลข ซีเทน เลข ซีเทน นะฮะ อ่า อันนี้โน้ตไว้ โน้ตไว้ รู้ไว้ใช่ว่าไซบาแบกหาม อ่า บอก บอกคุณภาพน้ำมันดีเซลนะฮะ ก็จะมี ก็คือมีค่าของ ซีเทน อ่า มีค่าของ ซีเทน อันนี้ก็จะเป็นพระเอกนะ ซีเทน นะฮะ สูตรโมเลกุลก็จะอย่างนี้ ซี สาม นะฮะ ซี เอช สอง สิบสี่ ตัว แล้วก็ ซี เอช สาม อ่า ในกรณีนี้เนี่ย สิบสี่ ใน สิบสี่ ในที่นี้ก็หมายความว่า ซี เอช สอง สมมุติ ซี เอช สอง นี้ใช่ไหมฮะ ซี เอช สอง นี้นะ ซี เอช สอง นะ พี่ bank เขียนดีๆก่อน ซี เอช สอง ซี เอช สอง ซี เอช สอง อันนี้สามตัว ถ้าเราขี้เกียจเขียนเนี่ยเราก็มาย่ออย่างนี้ได้นะฮะ ซี เอช สอง อ่า ก็คือสาม ก็คือมีสามตัวในกรณีก็เหมือนกันยาวไปสิบสี่ตัวนะฮะ ซีเทน นี่คือ ซีเทน พระเอกของเราในการบอกคุณภาพน้ำมันของดีเซล อ่า ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ อัลฟาเมทิลเนฟทาลีน อ่า โห ชื่อยาวเชียวนะฮะ เนฟ อัลฟาเมทิลเนฟทาลีน อ่า โอเค ลายมือลวกๆนะ อัลฟาเมทิลเนฟทาลีน นะ สูตรโครงสร้างของมันก็จะมี วงเบนซีน อ่า อ่า ซี เอช สาม นะฮะ ไอวงอย่างนี้ของเราก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะน้องๆก็คือ aromatic นั่นเองอย่างนี้นะ เขียนวงกลมอย่างนี้นะเหมือนกันนะก็คืออาเลขซีเทนของดีเซลก็คือพระเอกของเราแอลฟาเนฟทาลีนเหมือนกัน